สิงห์กันครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารจะย้ายออกจากภพมรณะเสียทีหนึ่งทำให้นะครับสามารถจะเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นกิจการหรือทำอะไรได้ต่างๆและเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะเดือนหน้าในวันที่หนึ่งกรกฎาคมดาวเสาร์ที่โคจรเลงลักษณ์จะโคจรถอยหลังจะทำให้คนลัคนาราศีสิงห์นั้นมีปัญหาเข้ามาพอสมควรเลยครับส่วนด้านจิตใจนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีครับเพราะดาวอาทิตย์พุธและศุกร์นั้นไปไหนไปด้วยกันครับและในช่วงแรกนั้นอยู่ในภพการงานทำให้มีแต่ความคิดเกี่ยวกับเรื่องการงานและหลังจากนั้นครับวันที่สิบดาวพุธย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพลาภะทำให้เป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับวันที่สิบสี่ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะอีกทำให้ใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับหรือถ้าอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็สามารถทำได้ในช่วงนี้และยิ่งไปกว่านั้นวันที่ สิบห้า มิถุนายนครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะเท่ากับช่วง ครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับมีแต่เรื่องความสุขความสำเร็จแต่ก็เช่นเดียวกันครับถ้าจะมีการพูดคุยธุรกิจหรือเรื่องการเงินอะไรก็ต้องให้จบก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเพราะดาวพุธเองจะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศพุธแปลว่าคำพูดพอดาวคำพูดโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศทำให้การเจรจาอะไรต่างๆอาจจะมีปัญหาในช่วงดังกล่าวครับส่วนด้านสุขภาพในเดือนนี้ดาวมรณะนั้นยังโคจรอยู่กับดาวมฤตยูอยู่แต่ยังไม่ได้โคจรถอยหลังครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวทางด้านจิตใจครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละเรื่องทีละราวกันเรามาดูด้านรายได้กันก่อนนะครับสำหรับดาวรายได้นั้นเป็นดาวพุธครับดาวรายได้เสริมนั้นเป็นดาวพฤหัสตอนนี้ดาวพุธนั้นได้เกณฑ์กับลัคนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมทำให้ในช่วงเดือนมิถุนาทั้งเดือนเลยจะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากหลังจากติดขัดมานานเพราะก่อนหน้านี้ดาวพุธเองก็โคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะพอดาวพุธเดินอังคารก็ดันเป็นพินทุบาทอีกแต่หลังจากวันที่สองมิถุนายนอังคารเป็นเกษตรทำให้เรือนพันธุและเดือนสุภะนั้นเป็นเกษตรทำให้คนลัคนาราศีสิงห์มีมุมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจกลับมานิ่งอีกครั้งหนึ่งอะไรลักษณะนั้นถ้าอยากซื้อของมีราคาสามารถซื้อได้ในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สี่ครับช่วงที่ดาวพุธไม่ดีคือในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบเพราะฉะนั้นดาวการเงินถ้าจะซื้อของมีราคาอาจจะรอให้ดาวพุธนั้น ย้ายราศีในวันที่สิบก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้พอดาวพุธเป็นเกษตรมันทำให้ของนั้นอยู่ทนอยู่นานซื้อแล้วไม่หายซื้อแล้วสามารถใช้ได้นานๆครับและนะครับในช่วงดังกล่าวนั้นดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ก็อยู่กับดาวพุธด้วยนะครับทำให้นะครับเรื่องเงินนั้นเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยและดาวพฤหัสที่ทับนะครับตัวกันอยู่ในราศีพฤษภทำให้มีทั้งรายได้หลักและก็รายได้เสริมค่อนข้างดีสามารถจะเริ่มต้นอะไรได้แต่วงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าถ้าจะมีการลงทุนหรือการเริ่มต้นอะไรนะครับแนะนำให้เลยวันที่สองมิถุนายนไปก่อนให้ดาวอังคารนั้นย้ายราศีเท่ากับว่าจะเป็นเริ่มจริงๆก็คือวันที่สามมิถุนายนเป็นต้นไปครับเพราะว่าอังคารย้ายวันที่สองมิถุนายนเวลาห้าทุ่มด้วยกันครับหลังจากนั้นวันที่ สิบสี่มิถุนายนดาวศุกร์และดาวพุธนะครับมาอยู่ด้วยกันได้ตำแหน่งคู่ธาตุแล้วก็อยู่ในเรือนลาภะทำให้ในช่วงนี้นะครับจะมีเพื่อนฝูงคนต่างถิ่นต่างเพศนะครับแนะนำลาภผลเงินทองความสำเร็จมาให้แล้วการที่มันได้คู่ธาตุเวลาได้มันจะได้ยาวได้อย่างต่อเนื่องและนอกจากนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีมาเจอกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินและความสำเร็จทำให้หาเงินง่ายคูณสองคูณสามคูณสี่เข้าไปเลยถ้าไม่นับดาวเสาร์ที่โคจรเล็งลักอาจารย์ว่าลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้มีแต่รวยกับรวยครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ที่เล็งลักเป็นดาวอรินะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หาตังค์ได้ดีแต่อย่าให้ใครยืมเงินหรือถ้าขายของอย่าให้เครดิตใครในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับหลังจากดาวพุธนั้นย้ายราศีแล้วช่วงที่ไม่ควรซื้อของมีราคาอีกช่วงหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ครับดาวพุธนั้นโคจรติดพิษนะครับเขี้ยวสุกรและเสวยตรียางเสาถ้าซื้อของในช่วงดังกล่าวจะได้ของมีตำหนิหรือของที่เป็นของปลอมไม่ใช่ของที่ตรงปกอะไรลักษณะนั้นครับดูตามนี้แล้วไม่น่ามีปัญหาเรื่องการเงินการทองครับจะมีอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินจะโคจรถอยหลังในเรือนวินาศอีกรอบหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองครับทีนี้เรามาดู เกี่ยวกับเรื่องนะครับสุขภาพกันนะครับดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวรายได้เสริมแล้วยังเป็นดาวมรณะปรากฏว่าดาวมรณะเองนั้นโคจรอยู่กับดาวมฤตยูซึ่งแปลว่าการผ่าตัดเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ประมาณ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ผ่าตัดอาจจะเป็นการผ่าตัดแก้ไขเช่นหนังตาตกทำให้หนังตาดีขึ้นฟันผุไปผ่าฟันคุดไปอุดฟันไปรักษารากฟันอะไรลักษณะนั้นนะครับช่วงนี้จะต้องระวังนะครับเพราะดาวมรณะซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้นจะอยู่กับดาวมฤตยูแบบนี้ไปหนึ่งปีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยชีวิตในช่วงนี้จะทำให้จากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นไม่เกิดหรือถ้าใครมีพระเครื่องสายเหนียวสายคาดแคล้วก็สามารถห้อยคล้องคอได้ในช่วงเวลานี้อย่างยิ่งเลยครับและในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นก็อยู่กับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูด้วยเท่ากับว่าในช่วงสิบห้าวันแรกเป็นอะไรที่จะต้องระวังที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุด้วยดาวนั้นอยู่ในราศีธาตุดินอาจารย์มองว่าให้ระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับหรือการเดินทางระยะใกล้ๆอะไรลักษณะนั้นส่วนอวัยวะที่จะต้องระวังก็นะครับหัวจดเท้าเลยส่วนดาวราหูที่อยู่ในภพมรณะนั้นให้ระวังอย่างเรื่องการอดนอนของมึนเมาหรือนะครับหน้ามืดเป็นลมด้วยอากาศร้อนอะไรลักษณะนั้นครับนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นในเดือนนี้สิบห้าวันแรกที่ดาวอาทิตย์นั้น อยู่กับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูเป็นอะไรที่จะต้องระวังที่สุดครับหลังจากนั้นก็นะครับเรียกว่าเบาใจเบาสบายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนนี้ถือว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดและก็อุบัติเหตุสักนิดหนึ่งครับไปที่เรื่องการงานกันนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าใครอยากจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์หรือขอฤกษ์มงคลหรือนะครับสมัครเรียนโหราศาสตร์ซึ่งอาจารย์จะเปิดสอนในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับสามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็พญายักษ์ P A Y A Y A K ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับเรื่องการงานในเดือนนี้นะครับหลังจากดาวอังคารย้ายราศีแล้วคนลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลาดังกล่าวผู้ใหญ่ที่นะครับเคยหมางเมินหลังจากนี้ก็จะกลับมาเมตตารักใคร่มีการผลักดันไปในทางที่ดีขึ้นแต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เล็งลักถ้าเป็นธุรกิจที่จะเริ่มทำเป็นสตาร์ทอัพเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆอาจารย์อยากให้ทำคนเดียวถ้าทำได้ไม่อยากให้หุ้นกับใคร แต่ถ้าจะหุ้นจริงๆก็หุ้นกับแฟนกับคนรักได้แต่ไม่อยากกับหุ้นแบบพี่น้องครอบครัวหรือเพื่อนสนิทอะไรลักษณะนั้นยังไม่แนะนำในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเพราะเสาร์ที่เล็งรักแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เพื่อนออกแรงแล้วเราออกเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไม่ดีค่อนข้างสูงแต่ถ้าเราเป็นคนทำเองอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจารย์ว่ามีมุมที่สามารถทำได้แล้วก็สามารถต่อยอดตั้งเนื้อสร้างตัวได้ในอนาคตด้วยความที่ดาวอังคารนั้นย้ายออกมาจากภพที่ไม่ดีแล้วดาวอังคารเองนะครับจะเริ่มเสวยมหัทโนฤกษ์หลังจากวันที่ ยี่สิบ นะครับเพราะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบ มิถุนาดาวจะโคจรไปอยู่ในภพลาภะและดาวอังคารเสวยตำแหน่งเกษตรเป็นช่วงที่ดีที่สุดถ้าใครจะเปิดธุรกิจหรือเปิดกิจการในช่วงดังกล่าวนะครับและในส่วนของดาวเงินเดือนก็คือดาวพุธเองดาวพุธนั้นจะไม่ดีในช่วงวันที่ สี่ จนถึงวันที่ สิบห้า ช่วงที่หนึ่งและก็ช่วงนะครับที่ดาวพุธไม่ดีอีกรอบหนึ่งขอโทษครับดาวพุธไม่ดีในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบแล้วก็ไม่ดีอีกช่วงหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นช่วงที่สามารถพูดคุยต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินได้ก็จะเป็นช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดครับในช่วงแรกตั้งแต่ว่าวันที่หนึ่งมิถุนามานะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเกษตรนะครับอยู่ในภพของตัวเองเพราะฉะนั้นงานในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่จะเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงทำแล้วทำยาวทำนานนะครับเลิกยากคือถ้าไม่ลาออกเขาก็ไม่ไล่ออกว่ากันอย่างนั้นเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นได้ตำแหน่งเกษตรแต่จะเป็นงานที่ค่อนข้างหนักอาจจะต้องออกแรงยกของคำพูดเดินทางเจรจาอะไรต่างๆแต่ด้วยความที่มันเป็นงานหนักอาจจะมีการทดสอบหรือมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอมันเป็นเกษตรแล้วมันจะเป็นการที่งานที่ทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานนะครับแล้วก็มีอนาคตคือถ้าทำแล้วมีผลงานก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลาดังกล่าวในช่วงที่ดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ช่วงที่ดีสุดทั้งสองดวงก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่ห้ามิถุนายนครับหลังจากนั้นนะครับวันที่สิบดาวพุธย้ายราศีวันที่สิบสี่ดาว ศุกร์ย้ายราศีและวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายราศีแสดงว่าหลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับสามารถคุยงานสมัครงานได้อีกรอบหนึ่งแต่ว่างานในช่วงนี้ดาวศุกร์จะเสวยเทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานเดินทางงานที่ใช้คำพูดงานจะไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นอยู่ในราศีธาตุดินครับและนะครับดาวศุกร์นั้นจะเริ่มเข้าเทวีฤกษ์วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ นั้นก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการพูดคุย การเจรจากับเพศตรงข้าม หรือการติดต่อกับเพศตรงข้าม หรืองานที่ต้องทำร่วมกับเพศตรงข้าม และในเดือนนี้ตัวดาวพุธเองจะได้วรโคตมะนวางในช่วงวันที่ นะครับ ยี่สิบ สี่ นะครับ เวลา ตีหนึ่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เวลาตีห้า เพราะฉะนั้นนะครับ ดูตามนี้แล้วถ้าจะต่อรองเงินเดือนให้ได้ดีที่สุดก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด แค่นั้นเอง เพราะว่าดาวพุธค่อนข้างเดินเร็วนะครับ สำหรับ คนที่อยากจะเริ่มงานอาจารย์ว่าช่วงที่ดีที่สุดน่าจะเป็นช่วงวันที่นะครับ สอง วันที่ สาม วันที่ สี่ มิถุนายนเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ เพราะอังคารย้ายราศีในวันที่สองนะครับ แล้วก็วันที่สาม วันที่สี่เนี่ยสามารถเริ่มงานได้ หรือถ้าใครมีเกณฑ์เริ่มงานกลางๆเดือนก็อาจจะไปไหว้พระนะครับ ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ใหม่ก่อน แล้วค่อยไปเริ่มงานตามวันเวลาที่เรากำหนดไว้ก็ได้ครับ ส่วนการรับลูกน้องครับในช่วงเดือนนี้อาจารย์ว่าช่วงวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนาเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการรับลูกน้องครับ อาจจะเป็นลูกน้องต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้ แต่ว่ารับแล้วจะเป็นลูกน้องที่ทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นาน แล้วก็ช่วยทำเงินทำทองให้กับธุรกิจนะครับ ส่วนใครที่จะเปิดธุรกิจใหม่ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบ แต่ไม่แนะนำให้หุ้นส่วนกับใคร เพราะเสาที่เล็งลักนั้นมันยังเป็นพินทุบาทอยู่นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับ เกี่ยวกับด้านความรักนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โหราพญายักษ์ด้วยแล้วกันนะครับ มาดูกันสำหรับคนโสดและสำหรับคนที่มีแฟนแล้วครับสำหรับคนโสดดาวคนรักเองเป็นดาวราหูครับ ตอนนี้ดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะ และดาวราหูจะเริ่มเสวยราชาฤกษ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพราะฉะนั้นถ้าใคร เจอในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ จะได้คนที่มีความสามารถเฉพาะด้าน ได้คนที่มีความสามารถเฉพาะทาง อาจจะเจอคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัด หรือเจอกันในที่เที่ยว เช่นไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกัน ไปเที่ยวแสวงบุญที่อินเดียด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจอลักษณะนั้น ข้อดีคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ การเงินรายได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้คนที่ไม่ต้องมานั่งเกาะเรารับประทานครับ เป็นคนที่ รายได้ค่อนข้างดีครับแต่มันมีข้อเสียคือดาวเสาร์ที่เล็งรักจะต้องระวังเพราะฉะนั้นเวลาเลือกใครคบใครต้องเลือกคนที่นะครับค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาหน่อยอย่ารีบตัดสินใจนะครับในช่วงนี้เนื่องจากดาวเสาร์ที่เล็งรักเนี่ยอาจจะไปเลือกคนผิดคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีแล้วก็ดาวราหูที่อยู่แบบนี้มันอาจจะเป็นลักษณะคือนานๆเจอกันครั้งแต่อาจารย์ดูตามนี้น่าจะเจอจากกิจการการงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่นะครับน่าจะเจอกันแบบประมาณนั้นมากกว่าครับข้อดีก็คือได้คนที่ค่อนข้างการเงินการทองดีครับข้อเสียคือต้องระวังนะครับคนที่นะครับเข้ามาอาจจะเป็นคนไม่ดีส่วนหนึ่งเช่นเป็นคนดีเจ็ดคนเป็นคนไม่ดีสามคนแล้วเราไปเลือกไอ้สามคนที่ไม่ดีอะไรลักษณะนั้นครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังการทะเลาะการเรื่องหนี้สินการเงินหรือทัศนคติครอบครัวนะครับในช่วงนี้ดาวเสาร์เล็งรักก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาการเพาะเพศตรงข้ามก็ได้เพราะตอนนี้ดาวเสาร์นั้นเสวยเทวีฤกษ์เช่นนะครับคุณสุภาพสตรีอาจจะเลิกกับแฟนหรือมีปัญหากับแฟนเพราะผู้ชายคุณสุภาพบุรุษอาจจะมีปัญหากับแฟนคนรักเพราะผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นเรื่องทะเลาะหรือหึงหวงกันเพราะฉะนั้นพยายามคลีนคลีนเคลียร์เคลียร์หน่อยสำหรับความรักในช่วงนี้นะครับดูแล้วการเงินของแฟนท่านค่อนข้างดีสุขภาพอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยกันทั้งคู่ครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ